สวัสดีครับบ่าวยูร by taiwan ครับผม มื้อนี้สิ มาเฮ็ดหยังมานึ่งข้าว นึ่งข้าวเหนียวครับโอ้สิโอ้ลีลาสิทธิ์นะ เด้อพี่น้องโอ้ คักขนาดนึ่งข้าวเหนียว ว่าหันไป ไปค่าฟู่มานะครับ
Okay.
ได้ไก่มาตัวหนึ่ง นะครับก็เลยนึ่งข้าวเหนียว นะครับข้าวเหนียว แล้วก็มื้อเช้านะครับมื้อเช้าเพิ่นทางหอพักบ่แม่นหอพักดอก ไอ้เลี้ยงเลี้ยงส่งบ่ เลี้ยงเลี้ยงส่งเพิ่นสิเพิ่นสิเมื่อบ้านนะครับ เลี้ยงส่งเพิ่นสิเมื่อบ้านเพิ่นก็เลยเลี้ยงขนมจีนนะครับก็เลี้ยงข้าวปุ้นครับ ครับอันนี้ ข้าวปุ้นครับผม อันนี้เอาไว้ข้างล่างนะครับไว้ข้างล่างไว้ห้องครัวส่วนกลางนะครับใครจะอ่าใครอยากกินก็มาตักกินได้นะครับ บุฟเฟ่บุฟเฟ่ครับอันนี้เป็น ผัก นะครับ อันนี้ครับโอ้ถั่วงอกครับผม นะครับ อันนี้น้ำยา อันนี้เป็นน้ำยาไก่นะครับมื้อเช้าได้ซิมแล้วมื้อเช้าครับน้ำยาไก่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมฉีด อันนี้ข้นขึ้นมาให้เบิ่ง นะครับ น้ำยาไก่นะครับ มื้อเช้าได้กินอยู่สองตีนครับพี่น้องโอ้แซ่บแซ่บขอท่าขอท่า นะครับ อันนี้ ไก่อาจจะว่าย่างแล้ว นะครับเอ๊ะตีนไก่ครับผม ย่างตีนไก่อยู่ เดี๋ยวต้องจัดเดี๋ยวต้องจัด อันนี้เลี้ยงทรงเพิ่นนะครับเลี้ยงทรงผูกแขนเพิ่นมาเศร้านี่นะครับเพิ่นสิเมื่อบ้านนะครับอ่าครบแพ็คแล้วนะครับเป็นเมื่อบ้านแล้ว นะครับ อันนี้เป็น หัวลาบ หัวลาบนะครับหัวลาบสุกนะครับ ครับ